เดินเล่นดูซีรีส์อะไรได้หมด
ใช่
แล้วก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้เนาะ
ง่ายๆเลยค่ะ
ใช่กรอบนอกนุ่มใน ซึ่งตอนนี้หั่นไก่อยู่นะฮะ และแอปทำอะไรอ่ะ
ง่ายๆคอนเซปต์คอนเซปต์วันนี้คือถ้าแอปทำได้ใครก็ทำได้
ใช่ แล้วตอนนี้แอปจะทำอะไรต่อ นี่มันเสร็จอยู่แล้วไง
แอปเหรอ
<laughs> แล้วเธอจะคนให้มันซ้ายขวา
อย่าทักสิ
อย่างเงี้ยเราจะแต่งไงอ่ะ
แต่งได้สบายมาก
เออ อันนี้แอปแต่งอ่ะสรุปสรุปคือแลกกันจ้ะ
ไม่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 เดี๋ยวให้เขามาแต่ง
แลกกันจ้ะ
อ่ะหั่นเสร็จแล้วหั่นหั่นเสร็จแล้วกลับไป
เรียบร้อยครับ
นนกุลไปแต่ง
station เลย
พายสตรอเบอรี่
ครับผม
อุ้ยพี่เอกกี้มาดู
หมดแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้าง
แล้ว กรอบมาก
วิควันขโมงเลยอ่ะ
ๆกรอบมากๆฟังเสียง
กรอบมาก
นะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูน้ำมัน
กรอบมากค่ะพี่
กรอบเลยทุกคน แอปมาช่วยแต่งตรงนี้หน่อยสิ
จ๋า
อ๋อ ตักใส่จานโอเค ตอนนี้นะฮะคุณนนกุลกำลัง บีบนะฮะ เป็นรูปหัวใจนะจ๊ะ นี่ นี่ เฮ้ย เป็นนี่นน
โอ้ย
หมดยัง
จะหมดจะหมด
หมดพอดี อันนี้ไม่ต้องเต็มก็ได้
จะหมด
เออ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
คุณแอฟ เสร็จอุ้ยเก่ง จัดวางเรียง <laughs> จัดวางเรียง เน่
เรียบร้อยไหมครับ โอเคไหม
อ่ะ ตอนนี้ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
เสร็จแล้วเหรอ
เราต้องปล่อยให้เขาสองคน ทำอาหารกันละ
มาแล้ว
<laughs> เราก็ต้องปล่อยให้เขาสองคน อะไรอ่ะ
ไอซิ่งฮะ อ๋อ เอ๊ะมันต้องเสียบดอกไม้ก่อนไหมอะ เออช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ผมเป็นคนชอบกินไอซิ่งเยอะๆนะฮะ
อันนี้ทำให้แอปไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่แต่พี่ก็ชอบกินหวานไม่ใช่เหรอ
โอเค
เอาดอกไม้
เฮ้ย สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้